สบายดีสวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็ออกมามือนา ออกมาแล้วผัดท้องผ้าก็คึมคือฝนจะตกพี่น้องเอ้ยยันฝนตกพอมากับมาทางไกลได้นี่น้ำห่วยมันลายเติม ตอนสิพาลูกมาผัดคือว่าเห็นแต่ท้องฟ้าบ่มีก้อนเมฆบ่มีหยังเห็นแต่ท้องฟ้าแบบสว่างบ่มีก้อนเมฆเลยนะพี่น้อง บัดมาฮอดน้าผัดเป็นลายต่างเลยคิดว่าสิแดดสุดๆได้มื้อนี้ค่ะ น้านู้นฮอดบ่มีน้ำ มีน้ำน้อยหนึ่งเนาะ เข่าก็เริ่มเรื่องเริ่มแดง พาพี่น้องเลาะให้นา โอ้ยฝนเริ่มลงแล้วนะนี่นี่น้ำมีอยู่น้อยเดียว มีอยู่ตามเจ น้อยเดียว พามิวกี้ไปหาหอยพายหลุมจักสมีหรือบ่น้ำขุ่นฝนตกบ่เห็นบ่จัก ฝนตกตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละพี่น้อง บ่ได้ให้ย่างเองได้หญ้าสิบาท ให้พ่อเพิ่นอุ้มเนาะ เอาให้นาเพิ่นสิหำหัวอย่างไว้ ไม่ใหญ่เพิ่นเอานะ ผือพี่น้องถอนผือ ถอนผือไปไว้ต่ำศาสตร์ ยูกี้ ยูกี้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ดีเด้อพี่น้อง
ชงผมพอ แล้วคนแห่งลงเลย ยังไว้เชือกงัวขาดนี่ กูบอกมุมแหว่งหางแบบแบบ เมื่อกี้บ่ได้เคยหล่อให้หน้าจักเสียเลยนี่ อุ้มเอาเนาะหัวคันหน้ามันหก ไปพุ่นบ่ เข่าค่ะ ธรรมดาพี่น้องบ่งามปานใด คันหน้ามันหกพอมิกี้อุ้มมิกี้ไปทาง นี่มันเริ่มแดงแล้วเข่าก็ได้ โอ้ยฝนตกหนักเลยงานเข่าแล้ว อามิกี้เมื่อโอ้ยสิพลาด เมื่อทางอ้อมไกลซะด้วยนะ ทางเปื้อนซะด้วยตกมาใส่แห้งขักกว่าเก่า ทางมีแตะกี้ตมมืดๆหลมๆเลย ทางห้วยผันน้ำมันยัง เพียงกลางขานี่แต่ว่ามันก็ มันท่วมมันจักรถท่วมทอรถเนาะ โอ้ฝนก็ตกแล้วบัดนี้ ก้างเอาลูกดีๆนะเฮ้ย พาลูกมาตากฝนเนาะนี่ อ่ะพี่น้องเลาะให้หน้ากัน บักงุมบักดอกบ่ได้มานะบักดอก ไม่อันนี้ก็ตากฝนไว้อยู่บนปี นี่ผักขะแยงนี่พี่น้องนี่ ป้าจะเก็บเอาผักขะแยงนำ มายำได้เป็นต้องเก็บ เอามือไว้ใส่หันใส่นี่ โอ้ยฝนตกเลย เอาลูกกั้งเอาลูกดีๆเด้อ หอม ตำมะขามหน่อยหอมผักขะแยง ฝนตกพี่น้อง ตะบิดคอยคิดว่าสิแดดแดดแต่วันนี้ได้ โลด มาฮอด หน้าสักพักหนึ่งพอเปลี่ยนแปลงไปไวอีหลี ก็หู้อยู่ว่าข่าวมันมีฝนแต่กับเมื่อวานนี่กับเมื่อซืนนี่กับบ่มีฝนตกจากนี้ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะบ่ตกมื้อนี้ก็ได้ ปะท้องผ้าผัดสว่างบ่มีเมฆนี่เลย มันจะตกแล้วก็บ่ได้ยาก โอ้มิวกี้เลาะให้น้าฝนตกห้ำมื้อนี้ ผู้มักเดือ เดือดกดกมันแก่ไปแล้วมันหันมันก็อ่อนๆพอดีกิน <sighs> อ้าวบักเด็ก มาตอนไหนลูก กั้งลูกดีๆเด้อ เมื่อยากอีกแล้วบัดนี้พี่น้องเลย <sighs> ยากก็ได้ ส้นห่มก็ขาม ถ้าผ้าเหลื่อมผ้าดังนี่ บ่กล้าส้นนะ ใครตกธรรมดาเนาะ
เออ
มิวกี้หนหวยเป๊ะเย้เย้เย้เพิ่นอยากไป โอ้หยอกพ่อ มิวกี้ มาเลาะให้หน้าพ้นตกติมิวกี้บ่เคยเลาะให้หน้าจักเถื่อบ่ลูก อะ สวัสดีจ้าได้ไหม สวัสดีจ้าลองยุงกินลูกเด้อ
สองมือสองมือ เดี๋ยวจ้าไหม
นอนในอู่เมื่อวานนี่ ยุงหลักกินลอยกินกลางเวนอยู่เฮือน
อืม
เสมืองไว้ไว้เถิด
เห็นอยู่
ตอนนี้ฝนเสมืองเลยก็ได้เวลาไปต่อคันนาหกหกน้ำมันหญ้าหยุบน้ำประดงเกาะคอยเลือดแตกเลือดแตนพี่น้องเลย หญ้าบาดพร้อมแสบหนหวาดอยู่หน้าแข็งเลย ใส่ขายาวอยู่แต่ว่าบน ส่งขายาวบ่ถึงเนาะ คนกันยังลงอยู่แต่กันยังบ่ได้โอ้โอ้สมัครกิน คันนาน้ำท่วม
น้ำลายคือว่าน้ำน้อย
โอ้ยมันสิได้ที่เฮ้ยเขาว่าน้ำลายขุ่นๆนี่ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเขาบ่ได้แล้วก็เมื่อเนาะ เมื่อกี้บ่เคยหลอกให้น้าจากเถื่อวะลูกไอ้มุมอย่างน้ำจ้อมจ้อมฮะ ดอกแดกก็อยู่น้ำลังคอย
เรื่องมาพาเมื่อกี้ตกให้หน้า
พาลูกพลาดล้มเสียน้ำเพื่อแห้งอยู่ดอก กั้งเอาลูกดีๆดีกว่า จ้องจ้องเพฮัก บ่ได้เห็นหยังดอกพี่น้องมันมากะ ไปกับบ่ได้มาลายมือเนาะเข้าแล้วนี่เฮงกระเต็ก เสียหายลายเลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง บางคนแนมเบิ่งแต่ไกลเห็นมันเขียวอยู่เนาะเบิ่งแต่ไกลคือว่าเข้างามมาเบิ่งไกลกับแบบนี้เลย มันสิได้เกี่ยวนะมันเป็นข้าวหมักกาห่วงสองสามเม็ด เว้าเรื่องหน่อไม้เนาะพี่น้อง หน่อไม้ตามคันพายที่พ่อเพิ่นปลูกไว้นี่ ขนาดผู้เจ้าเองก็ยังบ่เอานะพี่น้อง มันผัดมีแต่อันใหญ่ๆได้หน่อไม้ ค่อยมาเบิ่งมือนะเบิ่งซื่อๆดอก กำอยู่มันค่ายศอกค่ายว่าค่ายหยังโตพ่นใหม่ก็มี เห็ดได้จังว่าคนกับโพดพี่น้อง หน่อไม้อยู่ห้วยก็มีมันหัด อยู่พี่นี่มันผัดมีแต่อันใหญ่ๆงามๆล่อตาล่อใจได้ตังกำอยู่ โอ้ยสิได้กินว่าเฮ้ย ยังว่าน้ำมันขุ่นนี่ นี่ เขามาหลักเอาจนเบิดบาง แมงดา
ดาน้อย
บางซองสามมือขึ้นลังค่ะเอาอยู่ที่สิมีหมูอยู่ที่แมงดาหน่อย ใช่
อืม
แม่นที่แมงดา
อืม
ขอยามันอันในมือ
ฝนกระสังมา ลูกมันก็ฟ้าบ่อยากลงจนแม่มาเนี่ย
อย่าให้แม่ โอ้ยเจ้าเดี๋ยวปล่อยลูกลิ้นน้ำอันนี้
ขาโลดบาเนี่ย ไปลุกลุกลุก
เจ้าแมงดา
ฟ้าผู้แห่งแม่มาเอาบาเนี่ย
พดมาตกคารวะยา
แล้ว
โอ้ยยาเอาดีๆพ่อมันหนี
มาแต่ได้มักเด้อ
นี่ได้หมังหอย พอดีหาตามน้ำไหลพร้อม เออเอาลูกมาลิ่นน้ำลีนี่ จ้องกระทิมไว้นี่เดี๋ยวไป <laughs> ย่าสิบาทท่านนะ
ยังเลยบ่ลุง
โอ้ เพิ่นเห็นน้ำเพิ่นมักคักพญาบ่เพิ่นบ่เคยพ่อน้ำแบบนี้จักเทื่อ
อ๋อ
น้ำขุ่นบ่แล้วนะไม่ใช่ได้หอยจักหน่วยอันนี้ ตกลงมาหาหอยหรือพาลูกลิ้นน้ำนี่นี่บังหอยมันบ่เห็นบ่แล้วนี่ลูกลิ้นขุ่นบ่เลยนี่เอา
สิงม
เบิ่งลูกนะน้ำดีๆ ก็ค่อย แกงก็หั่นแซ่บแซ่บพี่น้อง งุ้มเอาน้ำก็ได้ยี่ดอก ตัวน้ำมันส่องเห็นมันก็ บ่ค่อยลายปานใดเนาะพี่น้อง
หยิบไปลงแล้ว นั่นนี่เป็นที่นั่ง
แม่มึงลูกน้ำเด้อ นี่พี่น้องหมอหอย เออมิวกี้ไปนี่เปลี่ยนเสื้อผ้า ให้ลูกดีๆโลดมือนี่นี่ เอาลูกมาไว้ให้ลูกลิ้นน้ำ เห็นว่าแล้วมันตกน้ำขุ่น น้อง นะขอแต่แบบคุณนุ้ยคุณนุ้ยน้อยหนึ่ง มันก็มีขัวทีบนะแต่ว่า มันส่องบ่เห็นเด้พี่น้อง ฟูป้าอย่าให้แม่ขักไร้น้ำเลิกเตอเลยค่ะ มิวกี้ เจ้าคือแม่ขักใส่ลูก หมักเมนอ่าวและขี้ดินขี้หญ้าเขาก้นนะ เอาเรื่องน้องไม้เลยไปตาหึนเนาะพี่น้องคนค่ะ หัวอ้อมก็มีเลยพี่น้องเห็ดหัวอ้อม แต่ก็ยังถอยออกมาหลัก ทำไมพ่อมันปลูกอยู่ขั้นพาย ขนาด ผู้เจ้าเองสะออนก็ยังมาเอาอยากป้ามันเป็นไม้เนาะเพราะว่าเราเอาไปกินกันแล้วนี่แต่ว่ามือใดสิมาหลักอีกเนาะไม้อันนี้ หน่อไม้หลายหลายอันอยู่ป้านี่ยอดมันกำอยู่เห็นบ่พี่น้องนี่ เอาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้เลยนี่ มันมืดเนาะฝนตกนี่ นี่ยอดนะเห็นบ่ นี่หน่อไหลยอดใหญ่ๆเลยพี่น้อง โตมันขึ้นใหม่เด้นี่พี่น้อง
ขึ้นมาขึ้นมา
โตมือหนาเขาหลักเอาเบิดเลย คู่ปีแหละเจอเหตุการณ์แบบมืดคนปลูกลงไฟหัวน้ำมักจับนี่ เพราะว่าเพิ่นเห็ดไว้อัน กันงัวเขามากินข้าวเลยพี่น้อง เอาก็เอาขักเอาดีได้พี่น้องเอาแบบบ่ได้จงไว้สมุดก้อนหนึ่งมีสี่หายอดหกเจ็ดยอดกะซับจนเบิดเลย ปะไปหาหอยต่อมิว มิว คนยังหมักน้ำอยู่แล้วนั่งม่วนมาแล้วอย่าให้หัวเปียกนะจ๊ะ คนหยุดแล้วพี่น้องเอ้ย สองพ่อลูกกับโบแพ้มิวกี้แล้ววันนี้เซ็ต มิวกี้ไม่อยู่แล้ว มิวกี้กับน้ำคล้องขู่กันโอ้ยเอาขึ้นมา
บ่
ถ้าหน่อยปิงเปิงชิฮู้ว่ามันมาน้ำห่วยปิง
คนที่สั่งนี่ปะปะปะเพื่อปะ
พี่พี่มาเล่นปันแปนพี่ถึง พามันน้ำกับแบบนี้เดี๋ยวจะได้เห็ดเพียงอันนี้ โอ้ย พี่หูมีแมงยังอยู่ในน้ำนะ มิวพามาลินห่างบ่ทอน้ำนี่นี่อีกมิว <laughs> คิดพิษแล้วพามิวกี้มานำนี่ จะได้งุ้มหอยยังอันนี้นะ
ปะปะเขาพาเมื่อเขาพาเมื่อไหน เขาพาเมื่อไหน
เอ้
เขาบอกให้มาจะเพื่อได้บัดนี้
ย ผู้ผู้ผู้ ผู้ เฮ้แขนลูกไปหิวแขนลูกลุย โหเห็นบ่ ในที่สุดก็แพ้พ่ายเขากับมิวกี้พี่น้อง <laughs> บ่ได้งมหอยงมมิวกี้ลิ้นแต่น้ำอย่างเดียวเลยพาเมื่อก่อน ตั้งกระโตยแล้วอุ้มเมื่อ เดี๋ยวสิหาผู้เดียวดอกจักสิได้บ่ได้แหละ สิได้บ่หลายดอกเนาะ ให้เพิ่นเมื่อก่อนพี่น้องพาลูกเมื่อก่อนคนหยุดแล้วแต่ก็ท้องฟ้าก็ครึมๆใครอยู่ตกบ่เฮงพี่น้อง บ่ได้เอาฮอดจ้องนั่นเฮ็ดบ่พามานำบ่ได้เฮ็ดเพียงก็ยังว่าอยู่ เมื่อกี้แบงได้ก็ปวดทั้งนั้นเฮ็ดน้ำแบบนี้แห้งคักแล้วเพิ่นบ่เคยพอน้ำแบบนี้จักเทื่อ พออูบเมื่อละ จ้องก็ทิ่มไว้ค่อยอีบัดนี้ ลองหาลองเบิ่งก่อนพี่น้อง จะสิเก็บขยังตื่มสิมันแมงดาหน่อย นี่ อ้าวมันขุ่นบ่เห็นมันพี่น้องเลย งุ้มเบิ่งก่อนจักหน่อย กระทางลอยไปก่อน อ้าวมันลายเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้งุ้มคักว่าน้ำมันลายก็ได้แต่ซ้ำดีเนาะ หาเลาะบนน้ำลายตื่มสิก่อน แต่ก็คือสิบ่ลายดอกบนน้ำลายเฮืองพอหน่วยหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่พี่น้องผักโหบเหบ บ้านเขาเอิ้นผักโหบเหบเนาะนี่ ใบมันกรอบๆกินเขานิยมกินกับเมี่ยงแกงหน่อไม้ตำบังหุ่ง หรือว่ากินกับป่นกับหยังก็ได้เนาะ อ่าต่อเห็นบ่พี่น้อง งามงาม เบิ่งสิเก็บมือสักก่อนจักหน่อย พี่น้อง โบราณแล้วเนาะ หอยก็หาตามน้ำไหลก็บ่มีเนาะพี่น้อง หน่วยน้อยนี่ปะ อันนี้มันเป็นดินแดงๆแบบนี้เนาะน้ำแดงๆมันเลยแดงนะพี่น้อง น้ำลายมันบ่ค่อยได้พี่น้อง แต่หน่วยน้อยๆพี่น้องเอ้ย แต่บิดเคยคิดว่าสิบ่มาเบิ่งเลยเลยเลยพี่น้องเลยนี่มาเบิ่งก็ดีกว่าบ่มาได้ตื่มกันอยู่นี่ นี่ นี่พี่น้องเลย ดีกว่าบ่มาอยู่ทางงุมอีหลีจักว่าได้ลายก็บ่จักเนาะ อันนี้แปลว่าหน่วยได้พ่อก็เก็บบ่ได้งุมนะ ดีกว่าบ่ได้ตื่มกันพี่น้องเลย มาส่องเบิ่งหน่อไม้ไร่อันที่พ่อเพิ่นปลูกใส่คันหน้าให้ใหญ่ตัวนี้เนาะพี่น้อง ลายยอดอยู่ปลายมันก่ำอยู่เนาะ โอ้ ตั้งก่ำอยู่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไร่ทำสิแกง กุ้มอีลีก็น่าจะได้ลายกว่านี้อยู่แต่นี่ก็ได้พอแกงพออ่อมอยู่พี่น้อง บัดนี้ก็เมื่อแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวหน้านู้นก็ถือว่างามอยู่ หน้าลุ่มแต่ว่าบ่อยากปันได้หน้าลุ่ม น้ำก็มีอยู่น้อยหนึ่ง ไปเบิ่งหอยอยู่เทียงพี่น้องเลือกผักเอาสิได้หลายสำใดเนาะ พออ่อมพอแกงอยู่บ่
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ตอนนี้ก็มาพี่น้องสิเก็บผักโอ๊ยเมื่อกี้ก็ดึงผมหอย หวนแห้งเลย หอยได้บ่หลายแล้ว บ่เห็นมัน
แกมันมาอยู่ของสิ เย้
เออเด้ไปลิ้นน้ำเปียกเลยหมานี่ไปลิ้นน้ำให้น้ำมาอยากกินนี่ นี่พี่น้องพ่อกระเพบ
แกมันน้อย
ให้ไล่ให้ได้กระลายนะแบบปีนี้เนาะ มันเกิดลายเลยปีนี้พ่อกระเพบแต่เก่ามีอยู่หม่องเดียว ยังลิ้นแต่น้ำลิ้นน้ำอยากกินนี่ อย่านะลูกอย่าดื้อนะ นี่พ่อกระเพบ แมงดาน้อยสิปล่อยบ่ตัวเดียวนึง มีหมูมัน มีแล้วตัวใหญ่มันทำบ่เห็น น้องแมงดาตัวสำกลางแล้ว ก็สิเอาไปปล่อยลงนอง เอามากับมีหมูมัน ผักขะแยง ห้อยก็ได้ปลายแล้ว โอ้ยกับบุเก็บจุกลุกก้น ให้หน้าใหญ่ตื่มสิกระติก นี่พี่น้องห้อยก็ได้ ก็ได้ออมน้อยนะ
หอมแยงแกทำไมสิ
นี่ ทำไมไหลกับบืดเอามาแกงดิ ไม่ไหลเลยนี่
จักถ้วยตรงนี้นะพ่อเนาะ
หนวดแหนงมันแกงจักหน่อยพอดีกินค่ะ
ก็เคียง
ยานางก็ไปหูดเอาเขาเดียวเออ ไม่ไหลใกล้ๆนี่ นี่พี่น้อง เครื่องกินกับแกงหน่อไม้เฮากับตำบักหุ่งก็ได้นี่กรอบๆผักหูเหบ
ผักกระถินเนี่ยพี่เหี่ยงนะ
มะกะทินกันอ่อนเฮาสิเอามะกะทินนำแล้วมื้อนี้
อ่อนคักอะไร
หอยก็พอได้อ้อมน้อยอยู่พี่น้อง แมงดาตัวเดียวเนี่ยไปปล่อยก่อนเพราะว่าเขายังไม่ได้เด็ดยังมันเด้ ดิ พี่กายนี่ลายลายแมงดาน้อยแล้วเว้ย เอาปลามันไปดิ สิตอดมือ เอาไปปล่อยใส่นองไว้นี่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เลยเนาะหอยเขาก็ได้โอเคพี่น้องผู้พรคลิปหน้ารับคลิปนี้ขอตัวลาไปเลยเด้อ ไปกับอันนี้ ของอยู่ของกินเท่าแหละพี่น้อง พี่น้องก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเอ้ยขอตัวลาไปแล้วเมื่อกี้ก็กวนพี่น้องไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง